วันนี้จะมาอัปเดตองุ่นที่ปลูกในเข่งนะคะ ยอดเขาก็จะเริ่มยาวออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ยอดก็ไปไวเหมือนเราปลูกลงดินปกติเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์นาโนต้านะคะ มีช่อดอกออกมาด้วยนะคะ อันนี้ตาที่มินเอามาเสียบเป็นตาดอกนะคะ เวลาเขาแตกยอดเขาก็จะมีช่อดอกออกมาแบบนี้เลย เก็บไว้ดูได้นะคะ หรือจะตัดออกเพื่อเลี้ยงต้นก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเราตัดออกต้นมันก็จะไปเร็วนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงที่ลูกเนาะ นี่เลยค่ะ ยอดเขาก็จะม้วนไปตามวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะบังคับให้เขาเลื้อยไปตามวงลวดนะคะ ที่เราทำไว้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบมันโดนหนอนกินไปนะคะ เมื่อคืนนี้มาส่องหนอน เจอตัวหนอนนะคะ หนอนที่มันเป็นขนนะคะ กินใบหมดเลย แต่ไม่เป็นไร ยอดมันยังอยู่นะคะ เราก็เลี้ยงยอดมันต่อไป ส่วนอีกต้นนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ใบขนัวนะคะ ใบขนัวนี่ก็ นี่เลย มีดอกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ กำลังจะติดลูกเลยค่ะ ช่อดอกเยอะมากนะคะ ใบขนัว อันนี้มินว่าจะเอาไว้ดูนะคะ มินว่าจะเอาไว้ดูเนาะ ถ้าติดก็คือเอาไว้เลย เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นองุ่นในเข่ง มินจะเติมปุ๋ยให้เขาวันเว้นวันนะคะ แต่ว่าให้แบบเจือจางเนาะ ปุ๋ยก็จะเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะคะ ให้แบบเจือจางผสมน้ำลดไปกับทรงพุ่มได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ บำรุงต้นบำรุงใบของเขานะคะ ให้ใบเขาสวยๆ เดี๋ยวถ้ามันเลื้อยเต็มครั้งแล้วจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีจ้า องุ่นเข่งค่ะ